สวัสดีทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่อู่หรรษาค่ะ ช่วงเช้าๆนะคะอากาศนะคะแจ่มใสเลยแดดแต่เช้าเลยค่ะอากาศร้อนมากเลยนะคะลูกค้า วันนี้นะคะจะพามาชมรถที่ลงใหม่นะคะ ลงตั้งแต่เมื่อวานนะคะยังไม่ได้อัปเดตรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะวันนี้มีโอกาสดีนะคะแต่เช้าๆเลยพามาชมคันนี้กันค่ะคันนี้ก็เป็นหัวเมก้าตอนเดียวค่ะเครื่องติดรถคู่ตัวนะคะเป็นเครื่อง Jo7E ค่ะรถคันนี้มาเป็นคัสซีนอกนะคะเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง210 5สูบ common rail เทอร์โบค่ะลูกค้า เดี๋ยวดูสภาพภายนอกกันก่อนเลย หัวตัวรถค่ะมาเป็นสีขาวมุกนะคะ สภาพมาแบบนี้เลยค่ะเนียบๆเลยนะคะลูกค้า คัสซีเป็นคัสซีปลายเรียวค่ะความยาวประมาณ6เมตรค่ะลูกค้า เดี๋ยวพาไปดูภายในหัวเก๋งคอนโซลกันก่อนเลยนะคะตัวนี้ ลงใหม่เลยค่ะลูกค้า สภาพภายในก็จะประมาณนี้นะคะลูกค้า มาแบบสะอาดเลยค่ะคันนี้ ไม่ค่อยมีรอยถลอกขูดขีดเลยค่ะ ข้างล่างข้างบนเดี๋ยวเรารื้อซักล้างประกอบเข้าให้ใหม่เนาะ ตัวนี้คือสภาพจากญี่ปุ่นข้างล่างจะเป็นหนังนะคะลูกค้า ทำความสะอาดง่ายนะคะพวกนี้เดี๋ยวล้างทำความสะอาดก็ ใหม่วิ้งวับแล้วค่ะ เดี๋ยวพามาดูคัสซีกันบ้างนะคะคันนี้เป็นคัสซีปลายเรียวค่ะถังลมเป็นอลูมิเนียมค่ะ สภาพคัสซีนะคะ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันกันเลย คัสซีถือว่าสวยเลยนะคะลูกค้า ดูเพลาท้ายกันบ้างนะคะตัวนี้ เพลาท้ายประมาณนี้เลย ถังน้ำมันนะคะมาอยู่ที่ความจุคันนี้ก็น่าจะอยู่150ลิตรค่ะ สภาพคัสซีค่ะลูกค้า เดี๋ยวไปดูหัวอีกฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็จะยกให้ดูเครื่องนะคะยกหัวให้ดูเครื่องยนต์กันบ้างนะคะคันนี้ ยังโสดนะคะฝากถึงลูกค้าแล้วก็ FC ด้วยค่ะคันนี้เป็น Jo7E คัสซีนอกนะคะราคาเริ่มต้นพร้อมใช้งานของคันนี้ค่ะอยู่ที่ 800,000 บาทถ้วนค่ะลูกค้ารถสวยๆเลยนะคะสภาพคัสซีเนียบๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวพาดูรอบๆคันกัน เดี๋ยวจะยกหัวให้ดูเครื่องยนต์นะคะ มาค่ะเดี๋ยวพามาดูเครื่องนะคะสภาพเครื่องถือว่าสวยเลยค่ะลูกค้าแป๊บขาวๆแบบนี้เลยนะคะตัวสแตมป์น็อตจากญี่ปุ่นยังติดมาเป็นสีเขียวอยู่เลยเนาะ ตัวสแตมป์มาจากญี่ปุ่นเนาะเป็นสีเขียวอยู่เลย แบบขาวๆเลยเนาะเดี๋ยวดูข้างบนค่ะ ถ้า 7E หัวตนเดียวนะคะ ที่เติมน้ำนะคะ ถ้าเราไม่เติมอยู่ที่ฝากระโปรงก็สามารถเติมอยู่บนเครื่องได้นะคะ หัวตนเดียว 7E นะคะ ที่เติมน้ำจะอยู่บนเครื่องเนาะตัวนี้ ข้างล่างหัวเก๋งค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ แดดอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ ลูกค้าสภาพหัวสดเลยค่ะ สวยเลยนะคะตัวนี้ ขาววิ้งวับเลย เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ เครื่องยนต์อีกฝั่งหนึ่งนะคะ คันนี้มาสภาพสวยเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากรับเป็น 7E คัสซีนอกไปไว้ใช้งานก็มาดูตัวจริงคันนี้กันได้ค่ะ สั่งสเปค สั่งสีสั่งลายได้เลยค่ะ ลูกค้า คันนี้ลงมาสดใหม่นะคะ สวยด้วยค่ะ เครื่องเงียบเลย รีบๆมาดูนะคะ ถ้าชอบสนใจก็จับจองนะ รอรับกับนะคะ ผลงานของอู่หรรษาไปไว้ใช้งานกันได้ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ